คือบ่อนี้จะเป็นปูผ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ปูเอง บ่อมันสองไร่ บ่อนี้ผมเลี้ยงมาสองนี่นี่ขอบที่สาม ผมเลี้ยงมาสองขอบแล้ว ขอบแรกวิธีการเตรียมน้ำคือ ปูผ้าเสร็จผมก็มีบ่อบ่อชงข้างหลังนะบ่อพักอยู่ฝั่งนู้นบ่อพักแล้วก็บ่อชง ก็ทำเหมือนกันทุกอย่างคือก็มีตัว ทีน้ำด้วยสารเคมีใช้ยาฆ่าพาหะ แล้วก็ค่อย มามา มายาฆ่าพาหะแล้วก็มาลงที่บ่อคลอรีนครั้งหนึ่งตามหลังแล้วมาลงที่บ่อพักอีกบ่อหนึ่งค่อยคือบ่อชง ออกจากบ่อพักก็มาลงบ่อชง แล้วจะมีตัวกรองน้ำอยู่ข้างหลังนี่ตัวหนึ่งจะมีที่พักกรองน้ำอยู่ข้างนะ ผ่านใยฟู ก็เอาไปลงบ่อนี้ขอบขอบที่ผ่านมาที่ที่เลี้ยงผ่านสำเร็จ ที่ที่เริ่มต้นแต่จุลินทรีย์ก็ลงทุกจุลินทรีย์ ก็ลงวันเว้นวันคือผมก็จะใช้น้ำในถังเลย หมัก เช้า บ่ายผมก็เทลงเปิดลงไปเลย ก็ใช้แล้วแต่ตามสูตรใครก็สูตรมันจะจุลินทรีย์ตัวไหนก็ได้ก็คือบาซิลัสตัวนั้นจะสามสายพันธุ์สี่สายพันธุ์แล้วแต่ใครจะใส่ แต่เรื่องคุมสีน้ำผมก็ ก็ใช้ สีน้ำเทียม ของใครก็ได้ แต่คุณจะสีน้ำตาล ชอบสีน้ำตาลแต่คุณคุมยากหน่อยหรือจะสีเขียว หรือจะสีน้ำเงินสีทะเลเลยก็ได้ ออกมาก็ลักษณะนี้คือในสีน้ำเงิน ออกสีนี้ตลอดคุมตั้งแต่ตอนแรกก็ยังไม่ใส่ใส่ใส่ไร่ละถุง ไร่กับครึ่งโลอะผมจะถ่ายน้ำช่วงอายุประมาณสัก เกือบเดือนละหรือว่ายี่สิบห้าวัน ผมจะต้องถ่ายน้ำแต่เลนคุณต้องไม่มีนะ ในพอใจบ่อผมจะกวาดเลนไม่มีเลนเลย ลงหลุมหมดต้องเคลียร์พื้นพื้นบ่อต้องต้องเคลียร์ให้ได้ครับ บริเวณพื้นเนี่ยจะไม่มีเลน จับกุ้งก็ไม่มีเลน ต้องลงหลุมหลุมประมาณสัก เมตรห้าสิบ ลึกไปเมตรห้าสิบแล้วก็ทำเป็นแอ่งกระทะ ก่อนจะเข้าบ่อก่อนจะลงน้ำก็ต้องล้างมือล้างสะอาดทุกอย่างผมจะมีน้ำยาฆ่าเชื้อในข้างบ่อทุกคนงานจะลงจากข้าวไปก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าบูท คุณจะไปไหนมาคุณก็จะรองเท้าคุณต้องไม่ต้องใส่เข้าข้ามมาในบ่อตอนนี้ฝนฝ่านหนาวถ้าใครจะปล่อยกุ้งต้องปล่อยเดือนนี้ให้ได้ ต้องปล่อยให้ผ่านให้ได้เดือนกันยา กับตุลา คือได้กุ้งได้สองเดือนใช่ไหมไปตุลามันก็สามเดือนเรื่องผ่านแล้ว เข้าเข้าพฤศจิกาคือสักเดือนที่สามคือว่ากุ้งอย่างนั้นก็รอดร้อยตัวแล้ว ถ้าชนหนาวจะไม่กินอาหารแล้วหน้าหนาวผมไม่แนะนำให้เลี้ยงหรอก คือแนะนำให้มีกุ้งจับอย่างเดียวแต่เรื่องอาหารก็ปรับตามยอคือไม่เรื่องอาหาร หมดคือหมดก็ต้องตามยอจะเข้าข้างตัวเอง ผมยังไม่เหลือ เหลือผมปิด คุณจะกินร้อยกิโลก็ช่าง แต่วันนี้คุณไม่กินก็คือไม่กินต้องดับไม่ไม่กินเพราะอะไรลอกคราบไหมหรือน้ำจะ drop ไหม ผมเช็คว่าเอาเอาใส่กระชังไว้สี่วัน แล้วมาเช็คดูกุ้งรอดทุกกี่ตัวไหมผมใส่ไปสองร้อย มันก็อยู่รอดประมาณร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบแปดตัวก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม นี่คือรอดร้อยเปอร์เซ็นต์กุ้งรอด ถ้ากุ้งในกระชังไม่รอดมันก็ไม่รอดในบ่อแล้วก็ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอด เพราะกระชังมันตายหมดแล้ว ในบ่อเราก็ไม่มีกุ้งแล้วถือว่าน้ำเราเราลูกกุ้งอาจจะอ่อนแอหรือว่ากุ้งมาไม่แข็งแรงคุณจะปล่อยแน่นปล่อยบางกันแล้วแต่คุณ ก็ต้องตามสภาพแวดล้อม ตามเวลาอากาศช่วงไหนมันไม่ดีเราก็ต้องปล่อยแน่น ถ้าหน้าฝนหน้าอากาศดีเราก็ปล่อยเต็มที่ แต่ถ้าหน้าข้างหน้าช่วงข้างหน้าเนี่ยเป็นอากาศฤดูหนาว ปล่อยสักไร่หนึ่งสักห้าหมื่นตัวหรือว่าไร่ละหกหมื่นทำไซส์สี่สิบตัว ก็ตกก็ไร่ละตันสองนะตันครึ่งต่อไร่ แต่ได้โลสามร้อยเป็นสองร้อย ถ้าเกิดกุ้งคุณเป็นโรคขึ้นมา ต้นทุนคุณสูงค่าลูกกุ้ง อาหารคุณก็ใช้เยอะเวชภัณฑ์คุณก็เยอะ ทุกอย่างมากเป็นสองเท่า แต่ขาดทุนก็สองเท่า แต่ถ้าปล่อยกุ้งกุ้งแล้วห้าหมื่นตัวต่อไร่ ก็พอห้าไร่ ก็สองแสนห้า แต่ทำยี่ห้าตัวโลก็ได้สิบตันเหมือนกันแต่กิโลสามร้อยนะ อ่าได้สามล้าน อ่าได้กำไรตั้งสองล้านลงทุนล้านเดียว แต่ถ้าปล่อยกุ้งยี่สิบตันคุณก็ได้ล้านหนึ่งเหมือนกันแต่คุณเครียดมากกว่าเขาแต่คุณก็ได้ระยะเวลานานกว่าด้วย นี่ถ้ากุ้งพันธุกรรมมันดีคือโต ไม่ต้องเลี้ยงมากเลี้ยงยี่สิบตัวโลก็ได้ หรือยี่สิบห้าตัวโลก็ได้ก็ได้สิบตันเหมือนกันกุ้งสองแสนห้านะ ไปเลี้ยงได้ได้ตังค์แน่ๆไม่ต้องเอาเยอะ